มาดูพี่มนต์เขาซ่อนปลาซ่อนอีโคก
นี่แมงดาก็เลยนี่ มา ใหญ่ดีมากครับ เฮ้ย แมงดาเลยสองตัว แมงดาเลยสองตัวครับพี่น้อง สองตัว ปลาตึงเยอะเลย มาดู นี่ครับ นี่ครับ แมงดาน้อยก็มี อันนี้มนต์ก็จะเอาใส่ ก็แมงดาลูกเลยสองตัว กลางเลยตัวละ
นั่น นั่น มีนั่นตัวนั่น
เนอะ
นี่แมงดานั่น
เจอแมงดาน้อยนี่ แมงดาอ่อน โอ้โห ได้ปลา นะครับพี่น้อง ปลาตึงน้อยเลยอ่ะ ดูมา โอ้โห สุดยอดมากครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง เอาไปอ่อม นี่ครับ แบบนี้ก็เอานะฮะ ตากล้องเราเป็นเบาปางวันนี้ ว่าจะชัดเจ๋วบ่
ครับ
นั่นคือแมงดานานะครับ เดี๋ยวมนต์จะลองช้อนอีกที แล้วมนต์จะโชว์นะครับ ป้าปุ๋งเลยนะ เออ ยังไม่เคยเลย อ่ะ ตั้งแต่ไหนจะชัดแจ้งเลย ขึ้นกันมา ขึ้นกันมา อันนี้คือไปตึกตกเวียดมานะครับ นี่คือปลาตึงฮะ ตึงใหญ่ มันจำหรอ นี่ เออ เขาในกลางมา มันเสียง เนี่ย แมงดากันได้นะฮะ เดี๋ยวลองเบิ่งอีกทีนะครับ ปลาตึงน้อย อันนี้คือเป็นปลาตึงใหญ่นะครับ แล้วก็ขึ้นนะ
มองได้
แทงหลังนี่ก็อายเปิ้นก็ไอ้นี่ก็แทงหลังอายได้เนาะ นี่ค่ะ มา รอบที่สอง ได้ปลาตึงน้อยครับ ก็มีแบบนี้ หอยจุ๊บก็มี อันนี้เป็นนารังที่เขาไม่ทำกันนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้บ่าวเปาก็บอกว่าไม่มีเวลาที่จะถ่ายให้แล้ว แต่ว่ามนจะซ่อนรอนะครับ เขาจะไปดูว่าไร่มีงัวควายกินไร่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้มนก็เกื้องๆ เหี่ยวก็มันก็มนจะได้เท่าไหร่แล้วมนจะให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง ช่วงว่าให้อุ่นนั่นน่ะ แล้วมนจะมาทำแกงปลาย่างนะฮะ แกงปลาย่างขาดอันนี้ไม่ได้นะฮะ คือผักลีปลา ก็เหมือนแบบว่าลีปลาช่อนนะครับ มันก็จะขมอำลำ แล้วก็จะมีมะเขือพวง มะเขือพวงขมด้วย มะเขือน้อยอะ นะครับ ปลาย่างของมน มนถ่ายรูปมันนี้เอง ตั้งแต่สุด อยู่ด้านข้างบนถ่ายแล้วมองรับสิ่ง ทีนี้มันก็จะต้อง
น้ำมันกลางแล้วนะ
เรื่องผักกุ่มครับ มันก็ต้องหั่นซอยมะเขือก่อนนะฮะ ค่อยใส่มะเขือเลยนะ มะเขือขึ้นนั่นแหละ แล้วก็จะมีฟักทองอ่อน ใส่ฟักทองอ่อน แล้วก็จะมีถั่วเน่า จะมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใส่น้ำครึ่งเลยๆ ใส่ได้อีกไม่นาน มันจะขม มันต้องมีน้ำ ไปป้อค่ะ ให้ลูกชายจี่ถั่วเน่านะฮะ บ่าวเปายังไม่ตื่น ยังใส่เมื่อคืนยังมาดึก เดี๋ยว <laughs> ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมนก็ค่อยไปเรียกเขามากิน แต่ถ้าเขาไม่ตื่นก็เขาคงออกคลิปแบบว่าตอนกินไม่ได้เขาก็ไม่กินทีหลังอะไรอย่างนี้นะครับ ปลาตึงยาขม อร่อยที่สุดนะครับ เขาเรียกว่ายาขมเนาะ ไม่ใช่แกง ถ้าเมืองไทยเขาจะเรียกแกงปลาย่าง เดี๋ยวมนขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ อันนี้มนใส่ถั่วเน่าลงไปค่ะ แต่ว่าถองลงไป ลงไป ต้องอยู่ที่ก้นครก ถั่วเน่าใส่ลงไป แล้วก็มนอันที่มันเปื่อยยาก มนก็เลยใส่มะเขือ มะเขือมนซอยไว้ เอามาใส่ลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเอาเกี๊ยวหมูมาใส่ เกี๊ยวหมูเนี่ยเกลือ นี่เนี่ย ดูได้บ้าง ใส่แบบนี้ปุ๊บนะ มันก็ต้องมีขิงด้วยเนี่ย เอาด้วย ยังหนาวอยู่ ใส่น้ำปลาร้าก็กิน ปลาแห้ง แล้วก็น้ำมันเนี่ย น้ำมันพืชนะ
อันนี้ป้อนเถอะ
มันยังอยู่เขาในเยอะน่ะ ปลาแห้งมันก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ ใส่ลงพร้อมกันเลย ปลาย่าง ปลาย่างแบบสดๆ เลย ถ้าทำแบบนี้เสร็จนะ มันก็จะต้มปลามันจน คือมันเปื่อย ปลามันก็จะเปื่อยนะครับ
ผงลมใส่ละ
ก็มีสังอย่างนึง
มีเหรอ ใส่ละ
โอ้โห เนี่ยนะครับ เนื้อปลาตึงนะ จับเลย เอาน้ำอุ่นมากินด้วยกัน โอ้ ปลาแบบมันๆ นะครับพี่น้อง มันมากเลย เอาเลือดก็มา
ใส่แล้ว บ้านนะ โอ้โห
เอามาเลย
โอ้โห ปลาแหลมปลาลูกปลาโนใส่ นี่ทำวันไหน
เนี่ย ตอนนี้หมดก็ต้องเตรียมการปิดฝา แล้วก็ให้มันเดือดก่อน อย่าเพิ่งคนนะครับ กลัวมันคาว แล้วก็จะเอาผักอะไรต่างๆ ใส่ทีหลังนะครับ นะครับ แล้วมนก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเตรียมแบบว่าความนัว ความเข้มข้นนะครับ จริงๆ ปลามันมีสามตัว แล้วให้น้องเรียนเขาไปโรงเรียนตัวหนึ่ง ผมอยากโคมอ่ะ อย่างนั้นมาละ เฮ้ย ไผเอากะทิปิดถุงนี้เถอะ นั่นมาละปิดถุงนี้เถอะ อ๋อ เดี๋ยวปิดถุงนี้นะ
ถุงนี้ฝนมาเลย
ฝนมาไหนกันน่ะ
ฝนมาจังเลย
แล้วสักพักมนก็ใส่ผักก็กินได้เลยนะ ครับพี่น้อง ตอนนั้นมนก็เลยใส่ผักขมๆ ที่อันนั้นลงไปครับ ใส่นั่นก่อนนะเนาะ มะเขือขม เดี๋ยวมนเลยใส่น้ำผงนะฮะ แล้วก็เอาแตกมั่งไม่แตกมั่ง ถ้าแตกหมดมันก็จะขมหมด แล้วก็แต่คนไหนมักขมเขาก็จะกินอันนั้นอย่างเดียว น้ำลังโคกเขาบอก ถ้าไม่น้ำลังโคกไม่อร่อยนะฮะ เปิดอยู่มะเขือลงไป ใส่ขิงด้วยเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงก่อนนี่ อันนี้เราก็เลยแกงปลาย่างนะครับ ยาขมนี่ อร่อย เกินจานนึง ทำไก่ปลาน่ะ โอเคครับพี่น้อง เราไปกินกันครับ มาครับพี่น้อง นี่ย่อเสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับยัง
ใช่ครับ
พริกตำ ตำแตกๆ นะฮะ แล้วก็ในส้มเห็ด ส้มเห็ดปก น้องเบิ้ง น้องเบิ้งแกงปลาย่าง เนี่ย โห มันก็สักเทียมไง ให้กินโห นี่นะโห มันไม่ห่างนะ มันเป็นผักเนี่ย แล้วก็กินแบบไปป่องว่า กินแล้วป่อง น้ำอุ่นมาดูกินข้าวมา จะกองไม่ไหน จะกองไม่ไหน
กองไปไหน
อร่อย เดี๋ยวคือตังอีกเดี๋ยวก็แบบ คนน้ำปลา น้ำปลามาซอยอีกหน่อย
นี่เหรอ
เข้ามา
มันเข้ามา
มาลูกมากินข้าว เริ่มเลยตักมามาค่ะ
มันก็กินข้าวนั่นก็ชอบโคไข่
มากินจี้จี้มา ถูกเติร์ดปะน่ะ พี่น้อง ตักกับข้าวมาเพิ่มเลย น้ำอุ่นไปไหนก็ไม่รู้เนาะ
ไม่เย็น
กินปลาตึง เผ็ด มา อย่างนี้ขมๆ ผสมเห็ด ไม่เรื่องสาวทางมาสาวไม่ต้องจังกันเพิ่ม มาสาวทาง ไม่ต้องจังเลย พริกสุดยอด เขาเป็นอ่อยมาตั้ง
วงกลางกัน
หางมีหูมี บอกได้เลยอร่อย ถ้าเกิดว่า <coughs> ครอบครัวใหญ่ๆแล้วมีปลา ปลามันมีน้อยนะครับ ทำอย่างอื่นไม่ได้ก็ต้องทำแบบนี้ ดู ร่วมกันกิน เขามาแกงปลาย่างบ้านมน นะฮะ โอเคครับ แต่มนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ สำหรับที่ปลาตึงนะฮะ หามาเอง ทำกับข้าวเอง อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างก็สลับกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ
ขอบคุณครับ
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หามนกับลูกชายนะฮะ เดี๋ยวมาฟังให้ไม่ตื่น น้องเรียนไปโรงเรียนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ